ทางแบงบ้านเจ้าได้เลยทางขอไหมเน่ยไม่ขอไปก็ได้เจ้าย่างไปเลยแต่ขึ้นขึ้นหรอโดยขอบใจร้ายเด้อไอมาส่งมาดีเอาขอบใจเด้อน้องเด้อเด,ด้อเด,ด้อเด้อ อีกบนั่นเนอีกประมาณย่างไปอีกประมาณสักมโมงนึงกับหอนะว่าพอดีอันคายคำของหอดเถินนะปเฮ้ยหอดจะได้เคลนหายนะนี่แหละ จะได้น้องมากที่ว่าบรรยากาศนะนนี่แหละไอ้บางเพื่อนน้องกับชิวนี่เลยได้บางเพื่อนกับกุบกะพี่น้องชุดเดียวกันน้องนะแต่ว่ามันนี่ไอ้มีอันหนึ่งอยากบองกับมึงความจริงแล้วที่ไอ้พาน,น้องมาเงินมันนี่นะาดไอ้อยากทดลองเองบงิึงบ้านอนอกอาจจะคิดกันไหนแต่พบว่าไอ,อ,อ้ชิวอ่าบ้านนอกที่พ่อแม่ก็ยากจนแต่เสียนะ แล้วมอนี่น้องในใงเฮตัยไอโฮแ้วบ่าน,นองขึ้นรใ,ใดอบไอสุดที่ภูมิใจโตไปหลังจากกลับนี่ไปไาขึ้นว่าจิคอนน้องแต่งงานน้องขึ้นวาจงไห๋โดยถึงวาสิเ็นจังไดเขาก็ต้องสู่ซนเดียกันอายสัญญาว่าโตไปายจะบริเห้น้องพิษบังและจะบริเท้น้นองต้องน้อยหน้าผู้ใดเขาแต่งงานกันเนาะ จีดจี๊ดม่กินข่าวไว้กับนักขั้นห้อนอยู่นี่โอ้ยมกินข่าวก่อนกินข่าวแล้วจึงไปเบียยไม่มีใคยเหตุของกินไร่หลายมีแต่แนวแซ่บๆอีกเป็นของที่เจ้มามันอีกไดโอ้แม้นว่ะโอ้เป็นตาน็าแซ่บเท่ห์วะลงมือกันเถอะเอออันคือมันี่คอยหนึ่งขา่าวที่แ อย่กแข็งแนมบ่ค่อยสุกอะไรน,นะเฝ้าย่านเจ้าฝ้าเปรีย้ยบนะก็เลยหนึ่งเพราะฝ้าแนพอดกินไ,นนได้เนาะใส่ดับมึงโอ้ยสม,มีพอดีงามนี่นะพอดีคักบุแข็งเนา,า,านี่นะยำพอดีมั่นนะอืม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 ครับครับครับ,รบเอออันนี้คือว่าอ่ออันนี้นะคือมันมีแป้งน,นัวเนี่ยเด้อเพราะว่าแป้งน,นัวเหมดอนมวนันออกไปซื้อนะ โ oh, oh, อ้ออนนี้เนี่ยไซเดอร์ซีมีลองนึ่นเบลโอ้ oh, พอดีพอดีแซ่บเลนี่นะอันทันหมาะผนปลากินหัวไหลนี่จังน้อยนินหัวอันพุม่มสีดุนหัวสีดานเด้เฮ็ดจังสีพอดีคักนี่ยนะ oh, เอา้าฉันจะว่าแซ่บค่ะก้กินให้หมดเด้อส่วนคอยนะี่ยยังไม่อยากเทื่อแล้กินกระโดดกินให้หมดได้อุาตส่าห์ตั้งใจยิ่กิน

เราหนึ้งเขาเนี่ยไหนคือว่ามันแข็งคักแข็งแน็ตอู้หูหนึ้งมันมันซุกนี่แม่หนึ้งเขานี่ผู้ใดจะกินใครเขียวจนสีหักเลยนี่อู้หูโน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 บุ้งดูอีสานไทยป้าป้าว่าเข้มเนี่ยวะมันแต่งกินอย่างไรวะอู้เขาก็แข็งแนวกินแข่งผู้ใดจะไปกินได้เนี่ยนี่อู้ เอ้าไข่กระเตกแนวนี้ทุกบมือนี่อย่างจะกินกินไปโรสจะสุดเลือกหลายมันเพือนครัวกับมีแต่ท่อนนี้แหละอู้ยอมยอมยอมกินรสจ้ะนะมึกินหรอกกินที่โอกาสกูหรอกจะคือมาโพดแทเจะคือเปลี่ยนไปบ่ปาเต็กี้อะนะค่อยไงนึ่งเข้าก็สูงนะเจ้ยังว่าอ่อนของกินนะมันมีแป้งวัวเจ้าก็ยังว่าแซ่บคอยไปใส่เจ้ากระพาคอยไป แล้นี่มันได้อย่างเงินเดือนนะจะยังให้ค่อยเต็มเดือนเลยเจ้ายังไม่ได้หาป่านี้ขนาดขี้ไปนี่นะมาเฮาค่อยจะยังทรงมาค่อยงามเลยเดี๋ยวนี้แม่อย่างบอกฮะแม่อย่างอย่างงูเขาเออมันมันม้วโมชั่นแล้วจะให้มันคือเก้ามันกับคือแล้วกระเบื้องสภาพจะโคองเลยอูจักว่าแม่นี่สั่งบุอเปอปะอยู่ป่านบบอึ้งยืนอยซื้อ ที่น้าก็ยังหาว่าปลาลุกต่ำขึ้นเออก็คือว่าแหละอย่างเหมือนแกเก่ากันนั่นไปเหมือนไม่สิคือใหม่ทุกอย่างหมดแล้วเนาะลูกก็ได้ละเป็นแนวนี้แหลบอ ยังก็ได้กะเดียวให้ไปอยู่บ้านสาเนี่ยมาเบังงอกในแม่ให้อยู่นี่ลำคาญเอ้าอีอแม่กูบอเอาเลยสักดินโทรศัพท์นั่นแหละอ้าอีนี่เป็นแม่มึงไลยกูบอกมงเอาน้อกูต้องเอาน้องอย่ามาเกี่ยงความกูแม่มาดินเอาไปแทนเลยเอานมให้กินเด้อเอากินนมแล้วนอน ฮัลโหงไงไม่ให้อีหยังอยู่กินข้าวแล้วบอกว่าอืมกูก็กินแหละยังไงอ่ะชีวิตช่วงนี้นะสะดวกสบายลื่นไหลลื่นไปเสี้ยวได้คำว่ามันทุกข์มันยากกว่านั้นน่ะมึงกลับมาหาก,กูซะมาหาก,กูไหมอาชีพเก่าหาหัน,อหหนโอ้ยลูกผัวน่ะกระทิมตัวสอบเอาหาไม่ก็ทีย่ายากเนี่ง มึงไปคิดบ้งเด้อเราเป็นจังดาแล้วมันกะติโตมาหาครูเซ่ทำมันทุกมันยากแบบละมาหาครูพี่เด้อหรยมาหาน้องเด้อเอาลอแม่ที่ไปใสกูสิไปใส่มันก็เรื่องของกูเบื่เรื่องของเด็กน้อยเอ้าแล้วจะให้จุลูกยู่น้ำผู้ใดก็ยูนน้ำพอมึงแดงคุ่น เอ้านี่มุกเขามาไฮอยู่นี่เดี๋ยวแม่เดี๋ยวไปใส่พีแม่ไปน้ำผูบ่าวแล้วฮะอีแม่ไปน้ำผูบ่าวแล้วอีแม่ไปเล่นผูบ่าวแล้วมาให้ลูกเลี้ยงน้องเข้ากันยังไม่ได้กินอ้าเขากันยังไม่ทันได้กินวะไปแม่มันคือซั่วเถอะวะเยอะมากไหมนมายพล โอ้ยอันด้วย,เ,ยเห็นนันเมียค่อยมาทางนี้เลยบ่เออเห็นเห็นที่รถออกไปน้ำไผ่บ่ออกไป,ไป็นนกคุณนาถ้อเป็นยังแม่จีนน้าไป อโพกับโมคือการว่าเป็นอย่างแม่จะเอาจิกถิมเข้าไปเรือพิ่นตรงก้านนั่นที่บอกตรงการเงินตรงการข้ามที่โพโบสมาที่นีดให้เพิ่นแม่แค่เถอะเดี๋ยวโพจะเป็นทางแม่เราจะเป็นทางโพเดียงลูกดอกเด้อไม่ต้องห่วงไม่ต้องหาย้าใจเบาปั๊